ถ้าเรามีคันธนูเป็นของตัวเองแล้วนะครับ การดูแลรักษาอุปกรณ์คันธนูของเรานะครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าธนูของเราเนี่ยมันสามารถจะอยู่กับเราได้นานมากครับอย่างคันไม้อย่างคันไม้ฝึกหัดที่เราใช้ที่ArcheryThaiอย่างเงี้ยคันนี้นะครับน่าจะอยู่มาเกิน สิบ ปีแล้วนะครับเรายิงใช้ทุกงานทุกวันมันก็ยังใช้งานได้นานครับถ้าเราดูแลรักษามันได้อย่างถูกต้อง ก็เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันครับในเรื่องของการดูแลรักษาการเก็บคันธนูอย่างถูกต้องกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งธนูแบบ recurve แล้วก็ธนูแบบ compound นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกันจากธนูแบบ recurve ก่อนว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องดูแลนะครับแล้วก็การเก็บรักษาให้ถูกต้องเราควรทำยังไงครับ การดูแลเก็บรักษาคันธนูนะครับจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ง่ายมากครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับถ้าเป็นคันธนูแบบ recurve นะครับสิ่งที่เราต้องดูแลอย่างที่หนึ่งก็คือเวลาเราเก็บนะครับเราต้องปลดสายออกห้ามขึ้นสายค้างไว้แบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราขึ้นค้างไว้แบบนี้เนี่ยตัวปีกตัวลิ้มมันนะครับจะงออยู่ตลอดเวลาทำให้มันเรียกว่ามันเหมือนมันตึงอยู่ตลอดนะครับทำให้มันสามารถจะเสื่อมอายุการใช้งานได้เร็วครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรายิงเสร็จทุกครั้งต้องปลดสายออกถอดสายออกนะครับอาจจะไม่ต้องถอดทุกชิ้นออกแต่อย่างน้อยเราต้องปลดสายลงครับ ไม่ว่าจะเป็นธนูที่เป็นไม้นะครับหรือว่าตัวที่ด้ามเป็นโลหะนะครับก็หลักการเดียวกันก็คือเวลายิงเสร็จทุกครั้งต้องถอดสายออกนะครับปลดออกมาให้สายมันหย่อนแบบนี้ห้ามขึ้นขายสายตึงไว้ตลอดนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเก็บรักษาเนี่ยคันธนูเนี่ยปกติแล้วคันธนูจะไม่ชอบอยู่สองอย่างครับหนึ่งคือความร้อนแล้วก็ความชื้นคล้ายๆรองเท้าครับเพราะว่าส่วนที่เป็นส่วนปีกส่วนลิ้มของคันธนูเนี่ยมันจะเป็นไม้ชั้นบางๆนะครับแล้วก็ทากาวซ้อนกันหลายๆชั้นซึ่งถ้ามันเจอความชื้นมากๆหรือเจอความร้อนมากๆเนี่ยกาวที่อยู่ด้านในมันก็อาจจะเสื่อมได้ทำให้อายุการใช้งานของคันธนูเนี่ยน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเก็บก็ไม่ควรเก็บในที่ร้อนหรือว่าที่ชื้นนะครับเช่นถ้าสมมุติเราจอดรถทิ้งไว้กลางแดดร้อนมากๆนะครับไม่ควรเก็บคันธนูไว้ท้ายรถนะครับควรเอาลงมาด้วยหรือว่าถ้าสมมุติเรายิงนะครับแล้วก็มันเปียกฝนมันตากฝนนะครับโดนฝนได้คันธนูโดนฝนได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเก็บใส่กระเป๋าเก็บใส่ของเราเนี่ยเช็ดให้แห้งให้เรียบร้อยก่อนค่อยเก็บใส่กระเป๋าครับ ส่วนหนึ่งของคันธนูนะครับที่ต้องมีการเปลี่ยนอยู่บ้างนะครับก็คือสายธนูครับสายธนูจะมีอายุการใช้งานนะครับก็จะขึ้นอยู่กับว่าเรายิงบ่อยแค่ไหนถ้าสมมุติคนทั่วไปนะครับยิงอาทิตย์ละครั้งสองครั้งผมจะแนะนำว่าสายธนูเนี่ยควรจะเปลี่ยนทุกประมาณสองปีนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ยิงบ่อยกว่านั้นคนที่ยิงอาทิตย์ละ สองถึงสาม วันหรือว่ายิงทุกวันเนี่ยประมาณหกเดือนหนึ่งถึงหนึ่งปีก็อาจจะต้องเปลี่ยนสายแล้วนะครับวิธีการสังเกตง่ายๆครับคือถ้าสายธนูเนี่ยมันเริ่มเสื่อมอายุแล้วเนี่ยมันจะขึ้นเป็นขุยขาวๆที่บริเวณสายธนูนะครับซึ่งเวลามันขึ้นมาเป็นขุยแล้วนะครับเราสามารถจะยืดอายุการใช้งานของสายได้โดยการใช้ตัวแว็กซ์ที่เป็นแว็กซ์ทาสายธนูแบบนี้นะครับเราสามารถจะป้ายลงไปที่สายธนูเก็บส่วนที่เป็นขุยตรงนี้ออกไปนะครับเพื่อให้สายธนูมันชุ่มชื้นแล้วก็ใช้งานได้นานยิ่งขึ้นครับ แว็กซ์หรือว่าขี้ผึ้งที่ทาสายธนูตรงนี้นะครับก็จะเป็นแว็กซ์สำหรับออกแบบมาสำหรับสายธนูโดยเฉพาะนะครับมันจะเป็นหลอดมาแบบนี้นะครับวิธีการใช้ก็ง่ายๆครับคือเราป้ายเข้าไปที่สายธนูไม่ต้องเยอะนะครับ ปกติเราป้ายไปนิดเดียวนะครับแล้วก็เอานิ้วถูเข้าไปครับเอานิ้วรูดเข้าไปเพื่อให้แว็กซ์เนี่ยมันซึมเข้าไปในสายนะครับมันก็จะเก็บส่วนสายที่มันแห้งที่มันเป็นขุยขึ้นมานะครับเราก็รูดไปแบบนี้แล้วเราก็ทาให้ทั่วครับทาแว็กซ์ลงไปนะครับแล้วก็ รูดไปเรื่อยแบบนี้สำหรับการลงแว็กที่สายธนูนะครับผมจะแนะนำว่าเราจะลงแว็กหลังจากที่ยิงเสร็จนะครับเพราะถ้าเราลงแว็กตอนที่เราก่อนที่เราจะยิงอ่ะสายมันจะลื่นครับบางทีเรายิงไปแว็กมันก็จะมาเปื้อนที่หน้าเราได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ยิงให้เสร็จแล้วก็ลงแว็กนิดนึงแล้วก็ถอดสายเก็บนะครับการลงแว็กไม่จำเป็นต้องลงบ่อยนะครับอาจจะลงแค่ประมาณยิงประมาณ ห้าถึงหก ครั้งลงทีนึงก็ได้นะครับถ้าคนปกติก็เดือนละครั้งสอง สองครั้งประมาณนั้นนะครับป้ายไปนิดเดียวเพื่อให้สายมันชุ่มชื้นยืดอายุของสายครับ ส่วนคันธนู compound นะครับการดูแลรักษาก็เหมือนกับของคัน recurve หลักการคล้ายๆกันครับก็คือคันธนูไม่เหมาะกับความร้อนความชื้นนะครับเช่นเดียวกันเพราะว่าส่วนตัวปีกตัวลิ้มมันก็จะเป็นลักษณะที่มีกาวมีอะไรอยู่ข้างในเหมือนกันไม่ควรทิ้งไว้ที่ร้อนนะครับแล้วก็ส่วนของคันธนู compound เนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นน็อตเป็นโลหะค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถ้ามันเปียกมันโดนฝนเราเช็ดให้แห้งก่อนเก็บนะครับไม่งั้นมันมีโอกาสที่สนิมจะขึ้นได้ ส่วนตัวสายธนูอายุการใช้งานก็ใกล้เคียงกันครับอาจจะอยู่ประมาณทั่วไปก็ประมาณสองปีนะครับเราก็เปลี่ยนสายใหม่ได้แต่ถ้ายิงบ่อยกว่านั้นก็อายุการใช้งานสายก็อาจจะน้อยลงนะครับแล้วก็เราสามารถจะลงแว็กซ์ทาแว็กซ์ที่สายนะครับยืดอายุการใช้งานได้เช่นเดียวกันเหมือนกับธนู recurve เลยวิธีการเดียวกันเราสามารถจะทาแว็กซ์ลงไปได้นะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมลืมพูดไปนะครับแว็กซ์เราทาเฉพาะส่วนที่มันไม่ได้มีการพันทับนะครับตรงที่มีการพันทับแข็งๆตรงนี้ไม่ต้องทาแว็กซ์ลงไปนะครับเราทาแค่ตรงที่เห็นเป็นนิ่มๆเห็นเป็นเส้นแยกๆข้างในแค่นี้พอนะครับมันจะมีส่วนที่มีการพันทับอยู่เราไม่ต้องทาแว็กซ์ตรงนั้น อย่างหนึ่งที่ต้องระวังนะครับสำหรับคันธนู compound เนี่ยคือคันธนู recurve เนี่ยเวลาเราเก็บเราปลดสายถอดเก็บได้นะครับแต่ว่าธนู compound โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะถอดเก็บเองไม่ได้ถ้าจะถอดแยกชิ้นมันต้องใช้เครื่องมือพิเศษซึ่งปกติไม่จำเป็นต้องถอดนะครับเราสามารถจะเก็บแบบนี้ได้เลยแต่สิ่งที่ต้องระวังนะครับคือคันธนูเนี่ยแน่นอนคันธนูทุกประเภทนะครับเราห้ามยิงสายเปล่าก็คือการดึงสายมาแล้วปล่อยโดยที่ไม่มีลูกธนูนะครับซึ่ง ถ้าเราทำแบบนั้นเนี่ยเราดึงสายมาปล่อยไปโดยไม่มีลูกนะครับคันธนูอาจจะพังได้เลยเพราะว่าถ้าเรามีลูกธนูแรงที่มันดีดกลับมามันส่งลูกธนูไปนะครับแต่ถ้าไม่ใส่ลูกธนูแรงดีดกลับมาทั้งหมดมาลงที่คันทุกอย่างอาจจะแตกอาจจะหักได้ต้องระวังมากนะครับเวลาเราเก็บคันธนูไว้ที่บ้านนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่นะครับไม่รู้ว่าคันธนูเนี่ยไม่สามารถยิงเปล่าๆได้ถ้าเราวางไว้เฉยมีเพื่อนมาที่บ้านมีใครมาที่บ้านเขาอาจจะมาหยิบดึงเล่นทำให้คันธนูเราพังได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคันธนู compound หรือว่าคันธนูที่เราขึ้นสายวางสายไว้ควรจะเก็บให้เรียบร้อยนะครับไม่ควรตั้งไว้ให้ใครมาหยิบเล่นได้ตรงนี้แค่นี้เราก็สามารถจะเก็บก่อนเราได้แล้วครับ โดยรวมแล้วนะครับการดูแลรักษาการเก็บรักษาคันธนูไม่ใช่เรื่องยากครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับถ้าเป็นคัน recurve ก็ต้องปลดสายก่อนคัน compound ไม่ต้องปลดสายเก็บแบบนี้ได้เลยนะครับเราลงแว็กซ์บ้างนะครับเป็นครั้งคราวอาจจะเดือนสองเดือนครั้งทาแว็กซ์ที่สายบ้างให้สายมันชุ่มชื้นนะครับแล้วก็ที่ต้องระวังก็คือพยายามเก็บไว้ให้เรียบร้อยนะครับอย่าให้คนที่ไม่รู้นะครับมาลองดึงคันมายิงคันเล่นเพราะมันอาจจะเสียหายได้แล้วก็อย่าทิ้งไว้ที่ร้อนในที่ชื้นนะครับที่สำคัญเลยนะครับคือรถตากแดดเนี่ยหรือว่าในห้องที่มันร้อนๆมากๆไม่ควรเก็บธนูไว้ถ้าเปียกนะครับฝนตกมาก็เช็ดให้แห้งก่อนเก็บกันมันเป็นสนิมแค่นี้เองครับแค่นี้นะครับคันธนูของเราก็จะอยู่กับเราได้นานมากครับผมว่าอยู่ได้นับเป็นสิบปีเลยถ้าเราดูแลได้อย่างถูกต้องครับ